เก็บน้ำวังกระดก นะฮะหมู่ที่หนึ่งตำบลบล็อกตี้อำเภอไทรโยค
ขาสั้นก็ไม่ได้ใส่กางเกงยีนก็ไม่ได้ นะครับใส่ไม่ได้ในระหว่างที่ทำเรียกว่าสะเจแล้วกัน นะครับ <coughs> ปุ๊บดินก็แต่งกายให้เกิดความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศที่เราจะต้อง นะครับไปดับไฟไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทำความเข้าใจ กับทุกท่านนะครับ นะครับ ใครไม่มีกางเกงสแล็ก
เพื่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตนะครับอันนี้ของที่ทำการปกครองจังหวัด
แต่เวลาในการประกอบการปฏิบัติงานก็ตามแต่ภูมิประเทศตามแต่สถานการณ์เดี๋ยวทางศูนย์ได้ รวบรวมข้อมูลข่าวพวก
ฟูและพัฒนาลำน้ำคูคลองในพื้นที่หมู่ที่แปดที่สิบสามนะครับฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำคูคลองเช่นเดียวกันนะครับพัฒนาลำน้ำคูคลองนะครับเพื่อพัฒนา สิ่งแวดล้อมและก็คุณ
ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วเลิก ครับเดี๋ยวคงจะ ในสิบหกโครงการเนี่ย จังหวัดได้เลือกเป็นโครงการ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะได้รับทราบแล้วก็คงจะมีกิจกรรมลงไปดำเนินการ
ที่ที่กรมนะฮะ
คือโครงการ
สองจุดสามจุดสอง นะครับโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งเฉลิมพระเกียรตินะครับขออนุญาต
พูดง่ายเลยเป็นภาพรวมนะครับอยากมองเห็นอย่างนี้ครับ ผู้ว่านะครับว่าท่านท่านรอง ทั้งสี่ท่านทั้งสี่คนเนี่ยนะครับเห็นว่าในสิบหก หก โครงการนี้นะครับ
ราชการต่างๆ แล้วก็จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยกิจกรรมจิตอาสาที่ได้
พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส
เนี่ยจากแผนของเขาเนี่ยนะครับที่จะทำมา ดำเนินการ